ครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภานะครับและวุฒิสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมนายวิพล ติวะตันสกุลนะครับกรรมการและเลขานุการนะครับคณะกรรมการปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรมนะครับขออนุญาต รายงานนะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าครับเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัตินะครับกำหนดระยะเวลานะครับในกระบวนการยุติธรรมนะครับดังนี้นะครับก็ ผมขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับว่า เริ่มจากวันที่ 26 มกราคมนะครับทางครม.นะครับเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับ 28 มกรานะครับทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับได้ส่งร่างดังกล่าวนะครับให้กับทางประธานกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อพิจารณานะครับ หลังจากนั้นนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับทางฝ่ายเลขานุการนะครับได้รับการประสานนะครับจากประธานอนุกรรมการนะครับกลั่นกรองร่างกฎหมายนะครับในกระบวนการนิติบัญญัตินะครับภายใต้คณะกรรมการประสาน สภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งจะเป็นท่านมีประเด็นเกี่ยวกับว่า ควรจะมีหน่วยงานรับผิดชอบนะครับตามพระราชบัญญัติดังกล่าวหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับวันที่ 14 มิถุนายนนะครับทางกรรมการปฏิรูปประเทศนะครับได้ประชุมหารือกันในประเด็นดังกล่าวนะครับแล้วก็ได้มีความคิดเห็นดังนี้นะครับขออนุญาตเรียนดังนี้นะครับว่า ทางกรรมการปฏิรูปนะครับเห็นว่า หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมนะครับประกอบด้วยหน่วยงานทั้งฝ่ายบริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกระทรวงยุติธรรมนะครับ กระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยครับในส่วนของนอกฝ่ายบริหารนะครับมีเช่นศาลฎีกาศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญสำนักงานปปช.สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับซึ่งแต่ละหน่วยงานนะครับมีมาตรฐานระยะเวลาในการดำเนินงานนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นการที่จะมีหน่วยงานกลางขึ้นมานะครับเพื่อดูแลเนี่ย น่าจะไม่สอดคล้องนะครับอาจจะมีปัญหาในความ ไม่เหมาะสมนะครับในการที่มีหน่วยงานกลางขึ้นมาดูแลนะครับรวมทั้งนะครับในการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมารับผิดชอบนะครับก็จะมีในการส่วนในการเพิ่มขั้นตอนนะครับของการสร้างภาระของบุคลากรนะครับและงบประมาณนะครับซึ่งจะไม่สอดคล้องกับแผนปฏิรูปนะครับด้านการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ รวมทั้งนะครับในส่วนของร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับได้สร้างกลไกนะครับให้ประชาชนนะครับสามารถตรวจสอบนะครับได้ผ่านระบบสารสนเทศโดยสะดวกนะครับ และรับทราบหรือติดตามความก้าวหน้านะครับและหากผู้รับผิดชอบในแต่ละกระบวนการนะครับที่กำหนดระยะเวลาไว้นะครับดำเนินการล่าช้านะครับกว่าที่กำหนดนะครับจะต้องรายงานต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบนะครับ ก็จึงเป็นที่มาอย่างนี้ครับแล้วก็ขอรายงานว่า ล่าสุดนะครับฝ่ายเลขานุการนะครับได้รับการประสานนะครับจาก คณะอนุกรรมการกลั่นกรองร่างกฎหมายในกระบวนการนิติบัญญัติในวิปรัฐบาลนะครับเชิญประชุมพรุ่งนี้นะครับเวลา 10 นาฬิกานะครับเบื้องต้นคาดว่าน่าจะหารือเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับหน่วยงานกลางนะครับในการติดตามการดำเนินงานตามกฎหมายนี้นะครับ ขออนุญาตรายงานประเด็นที่2นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับด้าน ร่างพระราชบัญญัติระบบนิติวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ก็ต้องขอนำเรียนท่าน สมาชิกวุฒิสภาดังนี้นะครับว่า ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับทางคณะกรรมการปฏิรูปนะครับได้พิจารณาตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2564 นะครับแล้วก็มีมตินะครับให้จัดส่งร่างดังกล่าวนะครับให้กับกระทรวงยุติธรรมนะครับตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม 2564 เพื่อดำเนินการนะครับปัจจุบันเท่าที่สอบถามนะครับทางกระทรวงยุติธรรมนะครับได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นนะครับเพื่อพิจารณาร่างกฎหมายดังกล่าวนะครับซึ่ง เมื่อพิจารณาแล้วเสร็จครับก็จะจัดรับฟังความคิดเห็นนะครับต่อไปนะครับซึ่ง ในส่วนของร่างที่ทางคณะกรรมการปฏิรูปเสนอไปครับก็ ส่วนหนึ่งก็คือจะเน้นในส่วนของวิชาชีพนิติวิทยาศาสตร์นะครับใบประกอบวิชาชีพนะครับจะมีสร้างมาตรฐานนะครับเกี่ยวกับสภาวิชาชีพนิติวิทยาศาสตร์ครับมีการกำหนดมาตรฐานในนิติวิทยาศาสตร์นะครับและมีการกำหนด มาตรฐานของแลบนิติวิทยาศาสตร์นะครับผมขออนุญาต ท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับต้องขอบคุณนะครับที่ท่านให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับ ประเด็นเกี่ยวกับ การ กฎหมายที่ค้างอยู่นะครับก็นำเรียนเลยว่า ผมได้รับโจทย์จากท่านเมื่อประมาณวันที่ 16 สิงหาคมนะครับวันนั้นผมมารับฟังเกี่ยวกับมาตรา 270 นะครับซึ่งในเดือนถัดไปนะครับ 13 กันยายนนะครับในการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรมครับผมก็ได้นำเรื่องดังกล่าวนะครับเข้าหารือในคณะกรรมการครับซึ่งท่านประธานนะครับ ก็คิดเห็นว่าอยากให้ทางกรรมการแต่ละท่านนะครับลองไปพิจารณาดูว่าจะมีส่วนอย่างไรนะครับในการขับเคลื่อนตามที่ท่านวุฒิสมาชิกได้ให้คำแนะนำมานะครับก็กระผมมีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ